ในบางครั้งการที่ไม่รู้ ก็น่าจะดีกว่ารู้ เพราะจะได้ไม่ต้องไปคาดหวังหรือคาดการณ์ ซึ่งอาจเกิดความผิดพลาดได้ และหากพวกเราเปิดใจให้กว้าง และยินยอมกับการเข้าสู่กระแสพลังงานแห่งนิรันดร์กาล เพื่อให้ปาฏิหาริย์ได้ปรากฏขึ้น ในชีวิตของพวกเราอยู่เป็นนิจแล้วก็ มันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าการได้รับของขวัญอันน้อยนิดจากพระเป็นเจ้า ซึ่งมักจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อพวกเราตั้งความคาดหวัง หรือเรียกร้อง หรือ ไปตั้งความปรารถนายิ่งนัก เพราะสิ่งต่างๆทั้งหมดทั้งมวล มันจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบอยู่ตลอดเวลา เมื่อพวกเราเลิกยึดติด เลิกคาดหวัง และเลิกคาดการณ์ และยินยอม พร้อมเปิดใจให้กว้าง เพื่อให้ทุกสิ่งได้เกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งถึงแม้ตอนนี้จะยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ความเป็นจริงทั้งหมดทั้งมวล มันย่อมเป็นความจริงอยู่วันยังค่ำ และจะไม่มีอะไรขาดหายไปเลยแม้แต่น้อย ซึ่งมันไม่ใช่การละเลิกเพิกเฉย หรือขาดการควบคุมตนเอง เพียงแต่พวกเราต้องปล่อยให้สิ่งที่ยังไม่รู้นั้น ได้เผยตัวมันออกมาเอง ในขณะที่พวกเราได้ก้าวขึ้นสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ที่เปี่ยมไปด้วยความรักอันลึกซึ้ง และปล่อยให้มันได้ดำเนินไปด้วยวิธีการที่สูงส่งกว่า เพื่อให้พวกเราได้สัมผัสกับชีวิตที่แท้จริงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ณ เวลานี้ พวกเรากำลังบูรณาการรูปแบบของตัวเองขึ้นมาใหม่ เพื่อก้าวขึ้นสู่แหล่งกำเนิดแห่งสัจจะอันสูงสุดของจิตวิญญาณ เพื่อให้ตัวจิตวิญญาณของพวกเราแต่ละคนได้รับรู้ถึงสัจจะอันนั้น ที่จะทำให้สิ่งที่ยังไม่รู้ได้กลายเป็นรู้ขึ้นมาได้ในทันที โดยผ่านการเปิดจิตเปิดใจให้กว้างของพวกเรา ดังวลีที่ว่า สิ่งที่อาศัยอยู่ในความไม่รู้นั้น ล้วนเป็นความรู้ที่เป็นสัจจะที่แท้จริง